สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนนทพันธุ์ กองตาพันธุ์ ชั้น ป.5 เรียนอยู่คิงแมทส์สาขาลพบุรี วันนี้มาแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ หนังสือนิวตันเกรด 5 เล่มที่ 4 หน้าที่ 24 ข้อที่ 16 โจทย์ถามว่า ลูกบาศก์มีความยาวเส้นรอบลูกด้านหนึ่งเป็น 17.9 เซนติเมตร จงหาผลรวมความยาวของเส้นรอบลูกในแต่ละด้านทุกด้านเป็นกี่เซนติเมตร ด้านหนึ่งเท่ากับ 17.9 เซนติเมตร ลูกบาศก์มีทั้งหมด 6 ด้าน เราจึงนำ 17.9 คูณ 6 9 6 9 คูณ 6 เท่ากับ 54 ใส่ 4 ทด 5 7 คูณ 6 เท่ากับ 42 บวก 5 เท่ากับ 47 ใส่ 7 ทด 4 1 คูณ 6 เท่ากับ 6 บวก 4 เท่ากับ 10 ตัวตั้งทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราจึงนำมาต่อ 1 ตำแหน่ง นับ 1 และใส่จุด ผลรวมความยาวของเส้นรอบลูกในแต่ละด้านทุกด้านเป็น 107.4 ครับ